ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวโหลนครับ <coughs> มื้อนี้พามาเบิ่งต้น พามาชำ พามาปลูกต้นโพธิ์ขี่นกครับ ต้นโพธิ์ขี่นก เป็นเฮ็ดบอนไซตั้งโต๊ะเล่นๆ ลองเบิ่งครับ มันจักสิเป็นบอนไซหรือจะเป็นต้นไม้หยังล่ะครับ ก่อนอื่น ฝากผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ฝากกดติดตามในช่องน้อยๆ ผู้นี้ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนำครับ มาเบิ่งครับว่าผมจะปลูกให้เบิ่งเป็นแนวใดครับ นี่ครับ เห็นเพิ่นเอาไปเฮ็ดบอนไซ เพิ่นเฮ็ดงามๆ ตั๊ว แต่ของผมสิงามคือของเพิ่นบ่ล่ะ ตามสไตล์ของผมเองครับ เอาแบบบ้านๆ เลย เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่ามันจะเป็นจั่งใด นี่ครับ อันนี้บอนไซขี้นกของแท้ นกฝากขี้ใส่กระถางมา นี่ผม อันนี้ผมตัดหาง เอ้ย ตัด บ่แม่นตัดหาง ตัดรากแก้วมันออกแล้ว นี่ สองฮาก ตัดออกได้ ฮากมันยัง ฮากฝอยมันยังหลายครับ บ่ตายแน่นอนครับต้นโพธิ์ เพิ่นว่าเพิ่นซ้ำกะติดได้ต้นโพธิ์ ที่แรกว่าจะเอาใส่ปลูกใส่กระถางนี่ครับ มันน้อยโพด มันน้อยโพดนะครับ นี่ มันน้อยคักโพดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่จักหน่อย อันนี้ผมก็ใส่เปลือกมะพร้าว ขุยมะพร้าว กับดินใส่ไปแล้วครับ ตามวัตถุดิบที่ผมมีนะครับ ปลูกแบบบ้านๆ ครับ แต่มันสิงามคือของเพิ่นบ่ได้ คาดว่า แต่อันนี้ผมทดไว้แล้ว ภาษาบ้านๆ เขาเรียกว่าตัดยอดไว้แล้วครับ นี่ผมตัดยอดไว้แล้ว ผมตัดยอดไว้แล้วนะ ตอนนั้นมันต้นใหญ่ส่ำหนึ่งเลย ผมก็เลยตัดยอด แต่ว่าผมตัดสูงจักหน่อยอยู่ ตัดเผื่อหลายโพด ตัดเผื่อหลายจักหน่อยอยู่ แต่บัดนี้มันมีสามสี่ยอด ผมก็คิดว่าสิเอาต้นนี้ ฝั่งทางนี้เป็นกิ่งแรก กิ่งสอง ยอด คิดว่าจั่งซั้นเด้ อันนี้ยอด อันนี้ผมก็สิตัดทด ยอดผมก็จะหั่นขึ้นมาอย่างนี้ นี่ จักสิเป็นบ่ดอก หรือว่าผมสิเฮ็ดเอามาจั่งซี้ หรือว่าตัวนี้ไปเฮ็ดเป็นกิ่งหลัง ตัวนี้สิเฮ็ดเป็นยอด ก็คือได้สิประมาณ พุ่มอยู่ประมาณส่ำ เฮ็ดส่ำนี้แหละพอ เบิ่งก่อนครับ ปลูกเบิ่งก่อน นี่เฮ็ดส่ำนี้พอ นี่กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง หรือจะเป็นกิ่งหลัง อันนี้เป็นยอด เบิ่งก่อนมันสิตายสิยัง คันย้านตายก็บ่ได้ปลูกคือผมว่าแหละครับ เดี๋ยวผมปลูกเบิ่งก่อนครับ แล้วเข้าลวดเบิ่งก่อน ผมอาจจะเข้าลวดก่อนปลูก เบิ่งนะครับ บางคนว่าจะปลูกก่อนเข้าลวด ผมอาจจะปลูกเข้าลวดก่อนปลูก ลวดผมก็ใส่ลวด อันนี้เลย ลวดผูกเหล็ก เฮามีต้นทุนส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นแหละ กิ่งบ่ใหญ่ปานใด ผมเฮ็ดเบิ่งให้เบิ่งแบบเร็วๆ เลย ผมตัดออก ตัดง่าน้อยออกง่าหนึ่ง ตัดเห็นบ่ดอกครับ บ่มีโต๊ะเฮ็ดคือเพิ่นแล้วเพิ่น อันนี้ผมก็จะผูก ผูกดื้อๆ เลยครับ ทดลองเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด บ่ลองก็บ่ฮู้ แต่ว่าบ่เฮ็ดไว้หลายต้นเด้ มันบ่ค่อยรอด กิ่งมันน้อย หรือเพิ่นว่าผมเฮ็ดบ่เป็นบ่จัก เขาลวดประคองกิ่งไว้ซื่อ เฮ็ดไปตามภาษาผมนะครับ นี่จั่งสิดัดครับ ทีแรกว่าจะตัด บ่ตัดแล้วครับ เอาไว้ซะก่อน เห็นบ่ดอกครับ เขาลวดประคองกิ่งประคองยอดไว้ซื่อๆ เทื่อเฮาอยากตัดก็บ่ยากหรอกครับ ตัดง่าย บ่พอ 2 วิ จับ ตัวขาดแล้วว่าซั่น อันนี้ครูบาอาจารย์มันว่าให้ไปทางเดียวกัน ของผมมั่วซั่วหมดแล้ว ลวดก็ได้ ฟันไปทางหน้าทางหลังมั่ง ทั้งขวาทั้งซ้าย คีมตัดลวดกับตัดต้นไม้อันเดียวกันครับ นะ ปลูกกันนี่ครับ ปลูกง่ายดอก ผมเตรียมไว้แล้วเนาะ หมุนกล้องจักหน่อยครับ ผมว่าผมเฮ็ดบ่ถูกอยู่ จักสิผิดจักสิถูกแล้ว โพธิ์ขี่นก โอ้ ลมก็พัด สิได้ประมาณนี้นะครับ ลมพัดจักหน่อย เดี๋ยวดินใส่ก่อนครับ ผมก็สิเบิ่งก่อนว่าผมจะตัดใบบ่ครับ ตามสไตล์ของผมเอง นี่ครับ โพธิ์ขี่นกครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามนำครับ ต้นโพธิ์ขี่นก สไตล์บ่าวโหลนครับ ครับ สวัสดีครับ